ถ้ากัมพูชาไม่มีไทยจะเกิดอะไรขึ้น คำถามนี้อาจฟังดูรุนแรงแต่เป็นความจริงที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ เพราะปัจจุบันกัมพูชายังคงพึ่งพาไทยในหลายด้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตั้งแต่น้ำมันไปจนถึงละคร ชีวิตของคนเขมรจำนวนมากผูกพันกับสินค้าจากไทยโดยตรง ในคลิปนี้ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับ สิบ สิ่งที่เขมรพึ่งพาไทยอย่างชัดเจน รับรองว่าหลังจากได้ชมแล้วคุณจะรู้สึกอึ้งและอาจรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยด้วย อันดับที่ สิบ วัตถุก่อสร้าง กัมพูชาสร้างบ้านแต่ไทยคือคนส่งของให้ ถ้าเดินเข้าไปในไซต์ก่อสร้างที่พนมเปญหรือแถบเสียมราฐ แล้วลองพลิกดูข้างถุงปูนข้างเหล็กเส้นหรือกระเบื้อง จะเจอคำว่า ผลิตในประเทศไทย แทบทั้งนั้น รายงานจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไทยคือผู้ส่งออกวัสดุก่อสร้างหลักของกัมพูชา โดยเฉพาะในหมวดปูนซีเมนต์ เหล็กเส้น กระเบื้องหลังคา วัสดุฝ้าเพดาน และสุขภัณฑ์ ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า หกพันสามร้อย ล้านบาทต่อปี อันดับที่ เก้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เขมรใช้แบรนด์ไทยมากกว่าที่คิด ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในกัมพูชาเน้นการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นหลัก โดยมีสัดส่วนสูงถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนนั้นสินค้าที่ผ่านการนำเข้าจากประเทศไทยมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของสินค้า เช่น โทรทัศน์ พัดลม หม้อหุงข้าว และตู้เย็นจากแบรนด์ไทยหรือที่ผ่านการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางไทย ต่างครองตลาดในกัมพูชาอย่างแข็งแกร่ง มูลค่าการนำเข้าสินค้าในหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไทยในปีล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของประเทศไทยในฐานะผู้ส่งออกหลักของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปยังกัมพูชา อันดับที่ แปด สินค้าอุปโภคบริโภค ไทยคือซูเปอร์มาร์เก็ตของเขมร ผลิตภัณฑ์อย่างสบู่ ยาสีฟัน น้ำยาล้างจาน และยาสระผมจากไทยได้รับความนิยมในเขมร และถือว่าเป็นสินค้านำเข้าจากไทยอันดับหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสาม ไทยส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคมูลค่ากว่า หกพันห้าร้อย ล้านบาท สินค้าแบรนด์ชื่อดังได้กลายเป็นที่รู้จักในครอบครัวเขมรทั่วไป หลายคนยังพูดถึงว่าของจากไทยมีความหอมมากกว่า ราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ อันดับที่ เจ็ด ยาและเวชภัณฑ์ เจ็บเมื่อไหร่ เขมรข้ามมาหาหมอไทย คนเขมรได้ข้ามแดนเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยมากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน โดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ติดชายแดน เช่น สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการให้บริการด้านสุขภาพที่ดีแก่ผู้ป่วยจากประเทศกัมพูชา โรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยมีการรับผู้ป่วยจากเขมรอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความต้องการในการรักษาพยาบาลเพิ่มเติม นอกจากนี้ ยาและเวชภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยยังมีการนำเข้าไปขายในประเทศกัมพูชา มีมูลค่าเกินกว่า สองพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการค้าขายระหว่างสองประเทศที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การไหลเวียนของผู้ป่วยและสินค้าเหล่านี้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน และเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาอีกด้วย อันดับที่ หก ไฟฟ้า ไทยจ่ายไฟให้เขมรใช้จริง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าให้กัมพูชากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ติดชายแดนไทย เช่น จังหวัดบันเตียเมียนเจย เสียมราฐและโพธิสัตว์ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะวัตต์นั้นมากแค่ไหน เพียงพอสำหรับบ้านเรือนหลายหมื่นหลัง ใช้เลี้ยงไฟให้โรงงานธุรกิจและสถานที่ราชการในระดับจังหวัด เทียบเท่ากับการจ่ายไฟให้เมืองขนาดกลางหนึ่งเมืองทั้งเมือง เหตุผลที่กัมพูชาต้องพึ่งพาไฟฟ้าจากไทย โรงไฟฟ้าภายในประเทศยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะแถบชนบท กัมพูชามีการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าจากจีน แต่ยังต้องใช้เวลาพัฒนาอีกหลายปี ไทยจึงกลายเป็นแหล่งไฟฟ้าสำรองที่เสถียรและเชื่อถือได้มากที่สุด หากไทยปิดสวิตช์พื้นที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาจะมืดสนิททันทีในหลายหมู่บ้าน ระบบสื่อสารน้ำประปาและธุรกิจที่ต้องใช้ไฟฟ้าจะหยุดชะงัก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของประชาชนโดยตรง ไฟฟ้าไม่ใช่แค่พลังงานแต่คือ เส้นเลือดหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเขมรเต้นต่อได้ และวันนี้ เส้นเลือดนั้นส่งมาจากไทย อันดับที่ ห้า ถนนและโครงสร้างพื้นฐาน เดินทางได้เพราะไทยช่วยสร้าง ไทยสนับสนุนงบประมาณกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย กัมพูชา รวมถึงถนนเชื่อมชายแดนอีกหลายสาย เช่น เส้นอรัญญประเทศ ปอยเปต โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ไม่ได้แค่ใช้ขนของจากไทยเข้าไป แต่ยังใช้ขนเศรษฐกิจกลับมา อันดับ สี่ ละครไทยเพลงไทย ซอฟต์พาวเวอร์ที่เขมรดูจนพูดไทยได้ ละครไทยอย่างแรงเงา ใบไม้ที่ปลิดปลิว และสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ถูกแปลเป็นภาษากัมพูชา แล้วอัปโหลดลง YouTube จนบางคลิปมียอดวิวแต่หลักล้านจากผู้ชมฝั่งเขมร เพลงไทยก็ไม่น้อยหน้า ใจสั่งมา สองใจ และอีกหลายเพลง กลายเป็นเพลงฮิตข้ามประเทศที่เปิดกันบ่อยตามร้านค้าในเมืองเสียมราฐและพนมเปญ ถึงขั้นมีชาวเขมรบางคนเปิดวิทยุคลื่นไทยทั้งวัน เพราะบอกว่าภาษาไทยเพราะกว่า เพลงไทยฟังแล้วกินใจมากกว่า อันดับ สาม การศึกษาไทยคือเป้าหมายของนักเรียนเขมร จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่า นักศึกษากัมพูชาที่ศึกษาในประเทศไทยมีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน โดยมหาวิทยาลัยที่ได้รับความนิยมจากนักศึกษากัมพูชา ได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาอย่างแน่นแฟ้นระหว่างไทยและกัมพูชาเช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการของกัมพูชาในการยกระดับภาคการศึกษา ผ่านการบูรณาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย อันดับที่สอง ตลาดส่งออก ไทยคือประเทศที่ซื้อของจากเขมรมากเป็นอันดับต้นๆ ไทยคือตลาดใหญ่ที่กัมพูชาไม่กล้าทำเสีย หลายคนอาจคิดว่าไทยขายของให้กัมพูชาเป็นหลัก แต่ความจริงอีกด้านคือ เขมรเองก็ส่งของมาให้ไทยไม่น้อยเหมือนกัน และไทยก็คือหนึ่งในผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด ปี สองพันยี่สิบสี่ ไทยนำเข้าสินค้าจากกัมพูชามูลค่ารวมกว่า เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่อยู่ราว แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นการเติบโตที่มากกว่า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียว แล้วไทยซื้ออะไรจากเขมร ข้าวสารและข้าวเปลือก เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของเขมร ยางพารา ส่งเข้าไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเช่นยางรถยนต์ ผลไม้สด โดยเฉพาะทุเรียนมะม่วงและกล้วยน้ำว้า สิ่งทอและเสื้อผ้าสำเร็จรูป ส่งเข้ามาเพื่อรีแบรนด์หรือเข้าสู่ระบบค้าปลีก เขมรไม่มีท่าเรือน้ำลึกที่มีประสิทธิภาพเหมือนไทย ทำให้ต้องอาศัยประเทศไทยเป็นทางผ่าน รวมถึงใช้ไทยเป็นตัวกลางในการค้ากับประเทศอื่นในอาเซียน รายได้จากการขายของให้ไทยทำให้เศรษฐกิจเขมรยังหมุนเวียนได้ โดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรม ซึ่งมีคนทำงานมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ หากไทยลดการนำเข้าเมื่อไหร่ กระทบตั้งแต่ชาวนาคนงานในโรงงานไปจนถึงผู้ประกอบการท้องถิ่น สรุป กัมพูชาอาจดูเหมือนพึ่งพาไทยเฉพาะด้านสินค้าอุปโภค แต่จริงๆแล้วไทยคือ ลูกค้ารายใหญ่ ที่เขมรไม่กล้าหายใจแรงใส่ด้วยซ้ำ เพราะทุกบาทที่ไทยจ่ายออกไปกลายเป็นรายได้ที่หล่อเลี้ยงประชาชนเขมรทั้งประเทศ อันดับที่หนึ่ง น้ำมันเชื้อเพลิง พลังงานจากไทยขับเคลื่อนทั้งเขมร น้ำมันจากไทย พลังชีวิตของกัมพูชา หลายคนอาจไม่รู้ว่า น้ำมันจากไทยคือสินค้านำเข้าหลักอันดับหนึ่งของกัมพูชา เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกวันทุกชั่วโมง และทุกระบบที่เคลื่อนไหวอยู่ในประเทศ ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไทยส่งออก น้ำมันและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ไปยังกัมพูชามูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อปี คิดเป็นสัดส่วนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้านำเข้าทั้งหมดของกัมพูชาจากไทย และข้อมูลล่าสุดจากกรมศุลกากรไทย ระบุว่าเฉพาะ ดีเซลและน้ำมันเบนซิน คือกลุ่มสินค้าที่มีปริมาณและมูลค่าสูงสุดในการค้าระหว่างไทย เขมร แล้วน้ำมันเหล่านี้ใช้ไปไหน โรงงานและนิคมอุตสาหกรรมในกัมพูชาที่กำลังเติบโตต้องใช้พลังงานในการเดินเครื่อง ระบบขนส่งโดยเฉพาะรถบรรทุกรถโดยสารและรถจักรยานยนต์ที่เป็นพาหนะหลักของคนส่วนใหญ่ เครื่องปั่นไฟในพื้นที่ชนบทที่ยังไม่มีระบบไฟฟ้าถาวรก็ต้องใช้น้ำมันจากไทย ถ้าไทยหยุดส่งน้ำมันแม้เพียงเจ็ดวัน การขนส่งจะชะงักรถบรรทุกหยุดวิ่งรถโดยสารข้ามจังหวัดอาจต้องงดบริการ โรงงานบางแห่งต้องหยุดการผลิตเพราะไม่มีเชื้อเพลิง พื้นที่ห่างไกลไม่มีไฟฟ้าใช้จากการขาดน้ำมันป้อนเครื่องปั่นไฟ ราคาน้ำมันในเขมรอาจพุ่งสูงในเวลาอันสั้นจนส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพ สรุป น้ำมันไม่ใช่แค่ของเหลวในถังแต่คือเลือดที่หล่อเลี้ยงทั้งระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา และในตอนนี้เส้นเลือดใหญ่นั้น ต่อท่อมาจากประเทศไทยเต็มๆ ฟังดูเหมือน ขิง แต่ไม่ใช่ ไทยกับกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยกัน เพียงแต่ว่าขณะนี้ไทยคือฝ่ายที่แบกรับระบบโครงสร้างหลายด้านให้เขมรดำเนินไปได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสุขภาพหรือแม้แต่ละครเย็น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือภาพสะท้อนของพลังอ่อนของไทยที่กำลังขับเคลื่อนอาเซียน นี่คือสิบเรื่องจริงในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สะท้อนให้เห็นว่า กัมพูชายังคงพึ่งพาประเทศไทยในหลายด้านทั้งในเชิงเศรษฐกิจการค้าการศึกษาและพลังงาน ไม่ใช่แค่ไทยส่งออกสินค้าไปเขมร แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระดับอาเซียนที่หลายคนอาจมองข้าม และทั้งหมดนี้คือความเชื่อมโยงที่ลึกกว่าที่คิด หากชอบคลิปแนววิเคราะห์แบบนี้ และอยากติดตามข่าวสารเรื่องไทยกับกัมพูชา ความสัมพันธ์ของประเทศในอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านผ่านมุมมองที่แตกต่าง อย่าลืมกดติดตามช่องชีวิตติดTOP แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจจากรอบภูมิภาคของเรา